สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับในการสร้างเสียงที่เราเรียกว่า Text to Speech นะครับฟรีนะครับ ซึ่งก็มีหลายเว็บนะครับที่ให้บริการในการสร้างเสียงนะครับโดยเฉพาะเสียงที่เป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้นะครับมีหลายเว็บก็เหมือนกันนะครับที่จำกัดในเรื่องของการใส่ข้อความในการสร้างเสียงแต่ละครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ2เว็บไซต์ที่น่าสนใจก็คือ ใส่ข้อความได้ไม่จำกัดเลยนะครับแล้วก็ให้สร้างเสียงออกมาเป็นภาษาไทยได้นะครับเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายได้หมดนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับผมจะมาแนะนำเว็บที่ชื่อว่า LUV Voice นะครับ luvvoice.com นะครับเดี๋ยวแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับก็จะขึ้นคำว่า free text to speech over นะครับ200 over ก็คือมันมีภาษาอื่นๆได้ด้วยนะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับมาเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่เราสามารถวางนะครับ ตัวอักษรลงไปได้นะครับตัวนี้เขาจะได้ประมาณ 3,000 ก็เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วตรงนี้ให้เรามาเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับว่าเราจะใช้ ให้มันออกเสียงภาษาของภาษาอะไรนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ภาษาไทยเราก็เลื่อนหาภาษาไทยครับเนี่ยไทยแลนด์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีเสียงผู้หญิงก็คือเปรมวดีนะครับผู้ชายก็คือนิวัฒน์นะครับ ในที่นี้ผมจะไปลองให้ ChatGPT นะครับ สร้างข้อความให้นะครับเพื่อจะได้ก๊อปมาวางนะครับผมก็บอกว่าให้ ChatGPT เนี่ยนะครับ แต่ง นิทานนะครับ แนวผจญภัยให้หน่อย นะครับ แนวผจญภัย หนึ่งเรื่อง โอเคนะครับ แล้วเราก็นะครับรอให้ ChatGPT เนี่ยนะครับแต่งเรื่องให้เรานะครับ เพื่อเราจะเอาข้อความทั้งหมดเนี้ยนะครับมาให้ เว็บสร้างเสียงเนี่ยอ่านเสียงให้เราเนาะนะครับนี่นะครับให้มันแต่งมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ Copy นะครับแล้วก็มาที่ LUV Voice นะครับแล้วก็วางลงไป Ctrl V นะครับ เนี่ยขนาด นิทานเป็นเรื่องเนี่ยนะครับเยอะๆขนาดนี้ก็ใช้ไปแค่1,000 กว่ายังเหลือนะครับยังเหลืออีกนะครับ หมายความว่าถ้าเราอยาก วางแล้วมันไม่พอก็ล็อกอินแต่ในที่นี้ผมจะไม่ล็อกอินนะครับก็คือเอาวางแบบนี้นะครับแล้วก็จะให้มันสร้างเสียงเลยนะครับ สมมติว่าจะให้เป็นเสียงเปรมวดีก่อนก็กด generate ตรงนี้นะครับ แล้วเราสักครู่นะครับมันก็จะสร้างเสียงขึ้นมาง่ายๆเร็วๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเนี่ยอ่าน
นิทานเรื่อง การผจญภัยของตาหนูและเพื่อนสัตว์ ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่ามีเด็กชายชื่อตาหนูเขาเป็นเด็กที่ฉลาดแต่ขี้กลัววันหนึ่งขณะที่ตาหนูกำลัง
นะครับมันก็จะอ่านตามนี้เลยนะครับ จะอ่านข้อความตามนี้นะครับ ออกมาเป็นเสียงให้เรา แล้วเราก็แค่กดดาวน์โหลดเสียงนี้ไปใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ LUV Voice นะครับ ใครที่แบบสร้างเสียงแบบรีบๆนะครับ เอามาวางแล้วก็ได้เสียงเลยนะครับ อีกเว็บหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า RIKK Rik นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น rikk.com/text2speed thai นะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็นไทยนะครับ แล้วก็เลือกเสียงสมมติว่าผมจะให้เป็นเสียงผู้ชายบ้างนิวัฒนะครับ แล้วเราก็ใช้เช็คเฮียตัวนี้ก็คือ Ctrl V นะครับวางลงไปเลยเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า unlimit ใช่ไหมครับ unlimit ก็คือไม่จำกัดข้อความที่คุณจะวางลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด generate เหมือนกันครับตรงนี้นะฮะพอกด generate เสร็จรอสักครู่นะครับ มันก็จะสร้างเสียงขึ้นมาให้เรานะครับ เนี่ยพร้อมกับปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เห็นไหมง่ายมากๆเห็นไหมครับ กด play ฟัง
นิทานเรื่องการผจญภัยของตาหนูและเพื่อนสัตว์
เนี่ยครับ
การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่ามีเด็กชายชื่อตาหนูเขาเป็นเด็กที่ฉลาดแต่ขี้กลัววันหนึ่ง ขณะที่ตาหนูกำลังเก็บฟืนในป่าเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากโพรงไม้ใหญ่ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ด้วยความกล้าเล็ก
เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราก็แค่กดดาวน์โหลดนะครับ เราก็เอาเสียงไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสื่อการสอนทำนิทานทำ presentation อะไรต่างๆ และต้องการให้ AI อ่านเสียงให้เรานะครับ ลองมาใช้เว็บนี้ crikk.com คลิกนะครับกับ luvvoice.com ดูนะครับ เป็นอีกทางเลือกนะครับ ส่วนเว็บไซต์ที่ให้เสียงอ่านไทยได้ดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มาก็ต้องยกให้บอทน้อย Voice นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ